สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับน้า LEK KEVLAR ดอนเมือง รีวิวส่งมอบงาน ฟอร์ซ่านะครับ สลับชุด Kevlar ลายคาร์บอนระบบฟิล์มลอยน้ำนะครับ งานติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แต่เดี๋ยวลูกค้าคงต้องได้มาเติมนะครับ เพราะว่าพอดีชิ้นบางอย่างยังติดจองอยู่เช่นพวกเนี้ย แล้วก็ชุดรางสไลด์เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็จะมีชุดบังโคลนหน้านะครับ มีแก้ม ชุดปีกไม้แว่นไม้ชุดแฮนด์ทั้งเซ็ตนะครับข้อพอนะครับ ด้านข้างนี่ก็ยังไม่ได้นะติดจองอ่ะวันนี้ลูกค้าได้ท้ายในฝันไปนะครับ ชุดท้ายในฝันอ่ะเรียบร้อยงานเข้าประกอบเรียบร้อยเข้าริมดีนะครับผมตรวจงานแล้วก็รายละเอียดตามขอกตามซอกตามอะไรโอเคผ่านครับนะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ